ข้อที่ สิบแปดขีดสามสิบ นะครับ น้ำผลไม้รวมประกอบไปด้วยน้ำองุ่นสองส่วน น้ำแอปเปิลหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำส้มหนึ่งส่วนครับ ถ้าต้องการทำน้ำผลไม้รวม ยี่สิบ ขวด ขวดละ สองร้อย มิลลิลิตร จะใช้น้ำองุ่นกี่ลิตร สิ่งที่น้องๆนะครับ จะต้องระวังในข้อนี้ก็คือหน่วยครับ โจทย์ให้มิลลิลิตรมาครับ แต่โจทย์ถามลิตร เรามาดูขั้นตอนการทำข้อนี้กันเนาะ น้ำผลไม้นะครับ ประกอบไปด้วย วิธีทำอย่างง่ายเลยก็คือสร้างเป็นตารางขึ้นมานะครับ น้ำผลไม้ รวม ประกอบไปด้วย ก็จะมีน้ำองุ่น แอปเปิ้ล แล้วก็มีน้ำส้ม อัตราส่วนที่โจทย์ให้มาคือน้ำองุ่นเนี่ยมีสองส่วน น้ำแอปเปิ้ลหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำส้มหนึ่งส่วน แสดงว่าการจะทำเป็นผลไม้รวมได้ต้องนำแต่ละส่วนมารวมกันครับ จะมีค่าเท่ากับ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งคือสี่ส่วนครับ สี่ส่วนเนี่ยมันก็คือน้ำผลไม้รวมหนึ่งขวดครับ ต่อมา น้ำผลไม้รวมหนึ่งขวด จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร ดูนะครับ เทคนิคเนาะ จากสี่ไปเป็นสองร้อยถูกคูณด้วยอะไรครับ สี่คูณอะไรได้สองร้อยครับ สี่คูณด้วยห้าสิบครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า ต้องใช้น้ำองุ่นกี่ลิตรใช่ไหมครับ จะจบแล้วนะครับ น้ำองุ่นก็ต้องใช้ ห้าสิบ คูณเข้าด้วยครับ น้ำแอปเปิลก็ต้องใช้ ห้าสิบ คูณเข้าด้วย น้ำส้มก็ต้องคูณ ห้าสิบ เข้าด้วยครับ ห้าสิบ คูณสอง ได้หนึ่งร้อยครับ ห้าสิบ คูณหนึ่ง ได้ห้าสิบ ห้าสิบ คูณหนึ่ง ก็ได้ห้าสิบ มิลลิลิตร ลองเช็คกลับดูก็ได้ครับ หนึ่ง ขวดเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร ประกอบไปด้วย น้ำองุ่น หนึ่งร้อย น้ำแอปเปิล ห้าสิบ แล้วก็น้ำส้ม ห้าสิบ นำมารวมกันก็ได้ สองร้อย ใช่ไหมครับ นี่คือ หนึ่ง ขวด แต่เขาถาม ยี่สิบ ขวดครับ จาก สองร้อย มิลลิลิตร ถ้า ยี่สิบ ขวดล่ะ คูณด้วย ยี่สิบ ครับ สองคูณสองได้ สี่ เติมศูนย์มา สาม ตัว สี่พัน มิลลิลิตรครับ แต่โจทย์ถามว่ากี่ลิตร วิธีแปลงนะครับ จากมิลลิลิตรให้เป็นลิตร นำมาหารด้วย หนึ่งพัน ครับ สี่พัน หาร หนึ่งพัน จะมีค่าเท่ากับ สี่ ลิตรครับ